สบายดีพี่น้องพ่อกับแม่ทั้งหลาย ตลอดชายหญิงสาวบ่าวขนองนุ่งป่า เมื่อนี้มากันแน่นขอบคุณแฟนพี่น้องไม้ ทั้งนั่งไก่และไก่ได้มา แน่นอังออง มุ่นพี่น้องไผก็อยากพ่อหมอลำซาเสียงดัง ตั้งใจฟังเด้อลุงบัดนี้มาถึงแล้ว ให้ลือดียังแล้วคอยฟังไปอย่าเฝ้านาย หามันเห็นบอนหายแฟนทางใต้อย่าว่ากัน เรื่องสิลำนี้นั้นนิทานกันกองดี มีคติคนฟังจังค่อยเอามาเว้า อีสานเฮาภายนี้ผู้จักดีตั้งแต่ก่อน มาประยุกต์เขียนก่อนตอนนิทานพื้นบ้านขึ้นมนทานได้ผ่านตา